นิทานอีสปเรื่อง นกยูงกับนกกระเรียน ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ นกยูงตัวหนึ่งที่ขนสวยงาม มันได้เดินมาที่ลำธาร เพราะรู้สึกกระหายน้ำ และหวังจะกินน้ำสักหน่อย เมื่อมันเดินมาถึงลำธาร สายตาก็เหลือบไปเห็นนกกระเรียนตัวหนึ่ง เดินลงมากินน้ำเช่นกัน เจ้านกยูงนึกกระหยิ่มใจ หวังจะโอ้อวดความสวยงามขนของตน เพื่อจะบอกว่าตนเองนั้นมีความสำคัญที่สุดในบรรดานกทั้งหลายในป่า มันจึงเดินเข้าไปใกล้นกกระเรียนตัวนั้น แล้วพูดขึ้น นี่เจ้านกกระเรียน ข้าจะบอกอะไรสักอย่างให้เจ้ารับรู้ไว้นะ ข้าน่ะเป็นนกที่สวยที่สุดในบรรดานกทั้งมวล ดูหางของข้าสิ มีประกายเป็นรัศมีแห่งสีรุ้งทุกสี ดูสวยงามทีเดียว ส่วนเจ้าน่ะหรือ มีแต่เพียงลำตัวสีเทาเรียบๆเท่านั้น เจ้านกยูงพูดด้วยความภาคภูมิใจ เจ้านกกระเรียนที่กำลังก้มหน้ากินน้ำอยู่ เงยหน้ามองเจ้านกยูงอย่างเรียบเฉย แล้วตอบไปว่า จริงอยู่ ขนของเจ้าดูสวยงามเป็นประกายมากในหมู่นกทั้งหลาย แต่ข้าบินไปในท้องฟ้าได้ ในขณะที่เจ้าทำได้เพียงเดินอยู่รอบๆลานดิน ริมน้ำ คงไม่เคยบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อมองลงมาที่เบื้องล่างเลยสินะ เมื่อนกกระเรียนพูดจบ มันก็ทะยานบินขึ้นฟ้าอย่างสวยงาม ทิ้งให้นกยูงยืนแหงนหน้ามองเจ้านกกระเรียนที่กำลังบินจากไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสำคัญและคุณค่าของแต่ละสิ่งมีความแตกต่างกัน นิทานอีสปเรื่อง คนเลี้ยงแกะกับสิงโต วันหนึ่ง คนเลี้ยงแกะกำลังนับฝูงแกะของเขาตามปกติ แต่แล้วก็พบว่าแกะหายไปหลายตัว นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ใครมาขโมยแกะของข้าไป เขาบ่นด้วยความหงุดหงิดและโมโห เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงดังลั่นทุ่งหญ้า ข้าจะต้องจับตัวหัวขโมยให้ได้ และลงโทษให้มันสาสมกับความผิด ด้วยความสงสัย เขาเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของหมาป่าแน่ๆ จึงมุ่งหน้าไปยังภูมิประเทศที่เป็นหินระหว่างหุบเขา ซึ่งเป็นที่รู้กันว่ามีถ้ำหมาป่าอยู่มากมาย ก่อนออกเดินทาง เขายกมือขึ้นสวดอธิษฐานต่อเทพจูปิเตอร์ โอ้ ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ โปรดช่วยข้าให้เจอหัวขโมยเถิด หากข้าเจอมันจริงๆ ข้าจะถวายลูกวัวตัวอ้วนพีตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาแด่ท่าน คนเลี้ยงแกะใช้เวลาตามหาหมาป่าอยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ไม่พบร่องรอยเลยแม้แต่น้อย เขาเริ่มถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้า หรือว่าข้าคิดไปเองกันนะ แต่แล้วทันใดนั้นเอง สิงโตใหญ่ตัวหนึ่งก็ปรากฏกายออกมาจากเงามืดของถ้ำ มันลากแกะที่ถูกขโมยไปหลายตัวไว้ในอุ้งเท้า คนเลี้ยงแกะตกใจสุดขีด เข่าทรุดลงทันที โอ้ ข้าไม่นึกเลยว่าจะเป็นเจ้า สิงโต ไม่ใช่หมาป่า เขาสั่นกลัวจนต้องร้องอธิษฐานอีกครั้ง อนิจจา โอ้เทพจูปิเตอร์ คนเราช่างไม่รู้เลยจริงๆ ว่าตนกำลังขออะไรไป เพื่อตามหาหัวขโมย ข้าบนว่าจะถวายลูกวัวตัวอ้วนพีแก่ท่าน แต่บัดนี้หากท่านช่วยให้สิงโตเจ้าตัวอันตรายนี้ไปให้พ้น ข้าสัญญาจะถวายวัวตัวเต็มที่ให้แก่ท่านเลยเถิด แต่สิงโตเพียงแค่มองด้วยสายตาคมกริบ แล้วลากเหยื่อของมันกลับเข้าไปในถ้ำอย่างสง่างาม คนเลี้ยงแกะนั่งหน้าซีด เหงื่อท่วมกาย ใจเต้นแรง เขาพึมพำกับตัวเอง แท้จริงแล้วข้าเองต่างหากที่โง่งม ขอสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะพาอะไรตามมา ตอนนี้ข้ากลับได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่คิดเสียอีก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรามักไม่กระตือรือร้นกับสิ่งที่เราแสวงหา หลังจากที่ได้พบมันแล้ว ดังนั้นจงอย่าขอสิ่งที่อาจนำหายนะมาให้ หากสิ่งนั้นเป็นจริงตามที่ขอ นิทานอีสปเรื่อง ลิงอวดเก่ง กาลครั้งหนึ่ง มีชาวประมงคนหนึ่งออกหาปลาที่แม่น้ำใหญ่ เขาโยนอวนลงไปกลางน้ำ แล้วก็กลับไปที่กระท่อมเพื่อหุงข้าวรอเวลา เมื่อได้เวลาค่อยกลับมาดูว่าในอวนมีปลาติดมาบ้างหรือไม่ บนต้นไม้ใกล้ๆนั้น มีลิงจอมซนตัวหนึ่งนั่งเฝ้าดูตั้งแต่เช้า มันเห็นชาวประมงทำได้ง่ายๆ ก็เริ่มเกิดความคิดขึ้นมา ไม่เห็นยากเลย แค่วางอวนลงน้ำก็จับปลาได้ ข้าก็ทำเองได้เหมือนกัน ลิงพึมพำกับตัวเองด้วยความมั่นใจ เมื่อชาวประมงจากไป ลิงก็กระโดดลงจากต้นไม้ เดินดุ่มๆไปหยิบอวนอีกปากหนึ่งมาลองทำดู มันลากอวนไปที่ริมน้ำ แต่ด้วยความที่ไม่รู้วิธีใช้อวน มันโยนผิดๆถูกๆ แถมยังพันแขนพันขาไปหมด อ้าว ทำไมมันพันกันยุ่งแบบนี้ล่ะ ออกไปสิ ออกไป ลิงร้องเสียงหลง พลางพยายามดิ้นหนี แต่ยิ่งดิ้นอวนก็ยิ่งรัดแน่น ลิงล้มกลิ้งลงไปในแม่น้ำ น้ำเย็นไหลบ่ากระแทกตัวมัน มันพยายามตะเกียกตะกาย แต่แรงอวนก็รัดแน่นจนหายใจไม่ออก ไม่นานนัก ลิงจอมซนก็สิ้นใจในน้ำ เงียบงันไปกับสายน้ำเย็น เมื่อชาวประมงกลับมา เขาเห็นอวนพันอยู่กับซากลิง ก็ส่ายหน้า พลางพูดเบาๆว่า นี่แหละนะ ใครไม่รู้จริงแต่หาญทำ ก็ย่อมเจออันตรายแบบนี้เอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หาญทำในสิ่งที่ตนไม่รู้ ย่อมได้รับความเสียหาย หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ